แทงมาถึงเอเดนอาซาเอาแล้วข้างหน้าแล้วถึงดิดิเย่เข้าซ้ายยิงเองโอ้โห ดูโยลิสเลยครับ ช็อตสุดท้าย เอาเลยครับเดวิดเบคแฮมมีพื้นที่เราเลือกเข้ามาถึงกุลิตโอ้โห บอลยังกระชอกแล้วต้องเคลียร์ขึ้นหน้ามาเลยครับฟันได
เต้ยครับ supporter เรานี่ครับจัดมาให้ลูมินิเก้นี่ยังยืนเป็นหน้าเป้าคู่ใจนะ ถือว่าลงเป็นตัวจริงของน้องเต้ยแล้วนะ
Hugo Lioris เลยครับผู้รักษาประตูจากฝรั่งเศสส่วนสูง 188 เลยครับ พี่แกเซฟเกิน
นะครับ เดนิสเบิร์กแคมป์แทงมาก็ยังไม่ถึงลูกุลิตอ้าวแล้วเบิร์กแคมป์เก็บไว้ได้แล้วป้ายมาถึงกุลิตแล้วคอร์สเลือกคอร์สมาหาดีดีเย่ก็โอ้โหแล้วยังไม่เข้าครับดู โอ้โหอะไรกันครับน้องเต้ย โอ้รถเดนิสเบิร์กแคมป์ป้ายมาถึงลูกุลิตเข้าขวาโอ้โหสองเสาแล้วซ้ำยังไม่เข้าเลยครับ ไม่ต้องเล่นนะครับวันนี้ โอ้โห ไม่ยอมอาบน้ำเลยครับเหนียวเหลือเกิน เอาแล้วเดนิสขอบอลเลยครับข้างในมีพื้นที่เลือกคอร์สมาหากุลิตโอ้โห ไปมาถึงโคพาเมอร์แล้วเอาแล้วข้างในโคพาเมอร์จ่ายมาถึงกุลิต พยายามจะยิงไว โอ้ยังเซฟไว้ครับโยลิส โอ้ยังกินเขาไม่ได้ครับโอ้โหยังปิดเสาไว้ได้อย่างดีครับบูโก้ ต้องลุ้นจากลูกคอร์สนี่เลยครับเชลซี โคพาเมอร์ครับเท้าซ้าย ลองคลอสเข้ามาเองนะเท้าซ้ายโคพาเมอร์ แล้วตรงกลาง ยังบอลมาได้เอาเลยครับเดนิสเบิร์กแคมป์สัมผัสแรกของเจ้าตัวเลยครับแล้วข้างในมีเอ็ดการ์ดาวิดเลือกซ้ายแล้วหวดเอง ยังติดบล็อก แล้วยังเก็บไว้ได้ขออีกทีนึงเลยครับโอ้โห ต้องเคลียร์ขึ้นหน้ามาก่อน โอ้ดูกดเต็มข้อเอ็ดการ์ดาวิดเลยครับ โอ้สองจังหวะ แล้วมูเซียล่าตรงกลางยังมีเอ็ดการ์ ขึ้นหน้ามาถึงเดวิดเบคแฮมแล้วข้างหน้าเห็นเอเดนาซาล็อกหนึ่งจังหวะแล้วเข้าซ้าย โอ้ก็ยัง super save ครับยังไม่ดีแล้วเดวิดเบคแฮมเข้าซ้ายโอ้โห มีพื้นที่ โอ้ลองส่องแล้วครับยังติด super save โอ้ของอูโกโยลิสเลยครับ ดู โยลิสนี่ครับ แล้วเดวิดแบ็คแฮม เข้าซ้ายลองส่องเอง แล้วจะเก็บบอลยังเจอคอสตาดูต้าหูยังแก้มาได้ครับคอสตาดูต้า ตรงกลางยังเจอรูทกุลลิตเอาแล้วมีพื้นที่รูทกุลลิตยิงขวาเอง ดูจังหวะบินเซฟครับโอ้ ผู้บรรยายยังบอกว่าแต่เซฟครับ